ไปกันที่จังหวัดลำพูนนะคะได้มีการส่งมอบโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะแก่โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัยอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่นักเรียนค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนส่งมอบโครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเพื่อเป็นการปลูกฝังสำนึกหน้าที่พลเมืองโดยการมีส่วนร่วมสร้างความมั่นคงทางอาหารและยังส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมที่โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัยอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนค่ะโดยมีนายสุภโชคศิลปคุณนายอำเภอทุ่งหัวช้างเป็นผู้รับมอบโครงการโดยมีกิจกรรมย่อยสี่กิจกรรมที่ให้ชุมชนและเด็กนักเรียนได้มีส่วนร่วมและเรียนรู้ก็คือการเลี้ยงไก่ไข่ปลูกผักกลางมุ้งการเลี้ยงปลาการเพาะเห็ดเพื่อนำผลผลิตที่ได้นะคะมาประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนรับประทานพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นและยังมีกิจกรรมเสริมค่ะคือการบริหารกิจการสหกรณ์เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ระบบสหกรณ์อีกด้วยค่ะ